กลับมาลับคมข่าวนะครับวันนี้พูดคุยเรื่องของสิทธิมนุษยชนจริงๆแล้วเราเคยคุยประเด็นนี้กันแล้วแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านขององค์กร ICC นะครับให้ความเห็นเสนอว่าอาจจะต้องมีการลดอันดับจาก A ไปสู่ B นะครับหากว่าเราไม่ดำเนินการแก้ไขข้อที่รายงานระบุไว้ถึงเรื่องความบกพร่องของกสม.ในประเทศเรานะครับซึ่งถ้าเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะไปสอบถามจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับอาจารย์อีก2ท่านต่อนะครับโดยวันนี้ต้องไปคุยกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเกี่ยวกับประเด็นนี้ก่อนนะครับนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระนะครับอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับหมอนิรันดร์ครับ
สวัสดีครับคุณประวันครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับถ้าดูจากรายงานนะครับ3ข้อหลักๆที่ ICC เนี่ยส่งมายื่นข้อเสนอมาจริงๆแล้วองค์กรกสม.อยากให้หมอนิรันดร์นะครับ ระบุนิดนึงครับว่ามีปัญหาจริงหรือเปล่าตรงไหนอย่างไรบ้างครับ
คือในทั้ง3ข้อที่ทาง
ครับ
ICC ได้ประเมินนั้น โดยแท้จริง ท่านประธานกรรมการสิทธิอาจารย์ราได้เสนอที่ประชุมมาประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเราก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไปแล้วครับนะฮะของที่ประชุมของคณะกรรมการสิทธิทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
โดยทั้ง3ข้อที่ได้มีข้อความคิดเห็นมาเนี่ยมันก็เป็นมีที่ไปที่มาแล้วก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการสิทธิได้พยายามที่จะ ทำให้การทำงานในทั้ง3ข้อเนี่ยนะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เป็นเรื่องที่ติดใจของทาง องค์กรสิทธิมนุษยชนระดับสากล
ครับ
โดยข้อแรกเนี่ยที่เป็นเรื่องของ ที่ไปที่มาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาจากเนื่องจากกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 นะครับนะฮะ
อืม
คือรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ย นะจะมีการสรรหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยที่ต่างจากปี 40 เข้าใจว่าคุณประวันคงทราบใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าปี 50 เนี่ยกรรมการสรรหากรรมการสิทธิ์เนี่ยประกอบด้วยนะครับ7ท่าน
อืม
5 ใน 7 ท่านเนี่ยเป็นผู้พิพากษา
ครับ
นะครับมาจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองแล้วก็ศาลยุติธรรมอีก2ท่านมาจากที่ประชุมของศาลทั้ง2ศาล นะฮะ
ครับ
2ท่านก็เป็นของพรรคการเมืองก็คือ ผู้นำฝ่ายค้านกับประธานรัฐสภา
อืม
งั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนที่ คนกำหนดนะฮะในเรื่องของเนื้อหาของรัฐธรรมนูญแต่เป็นเรื่องของนะฮะสสรในขณะนั้นและเป็นที่ไปที่มาของข้อสรุปของรัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งต่างจากปี
ครับ
40 ว่ากรรมการสรรหาเนี่ยมาจากความหลากหลายของภาคประชาสังคม
อืม
นะมีทั้งหมด 25 ท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อกรรมการสรรหามีความแตกต่างกัน
อืม
จึงทำให้ผลของกรรมการสิทธิมนุษยชนในทั้งสองชุดเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ครับ
และ
คือหมายความว่าตั้งแต่ปี
นั้น
40 แล้วมาเป็นปี 50 เนี่ยจาก 25 ท่านเหลือ 7 ท่านถูกไหมฮะ
ครับ
เหลือ7ท่านแล้ว5ใน 7 ท่านก็มาจากฝ่ายตุลาการ
ครับ
แสดงว่าถ้าส่วนตัวของหมอนิรันดร์เองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับกับการที่ 5 ใน 7 ท่านเป็นตุลาการครับ
อ๋อเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับนะฮะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้มีข้อเสนอ
ครับ
แม้กระทั่งในร่างของกรรมการสิทธิมนุษยชนในฉบับ
ครับ
ที่เป็นร่างอยู่ในสภานิติบัญญัติหรือในรัฐสภาตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นต้นมาเนี่ยฮะ คือกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยในชุดที่แรกได้พยายามที่จะมีการแก้ไขในเรื่องของกรรมการสรรหานะครับ ว่าการสรรหาที่5ใน7ท่านประกอบด้วยตุลาการนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมนะครับนะซึ่งตรงนี้
ครับ
นอกจากไม่สอดคล้องต่อหลักการปารีสแล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าในสังคมไทยคงตระหนักดีว่าการที่ เอาตุลาการเข้ามาโดยที่มาทำงานนอกบัลลังก์นะครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่จะไม่สอดคล้องต่อสิ่งที่เรียกว่าตุลาการภิวัตน์นะครับนะฮะ
ครับ ครับแสดงว่าหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
เราต้อง
50 เนี่ยตัวอาจารย์ตัวหมอนิรันดร์เองเนี่ยทำงานยากไหมฮะมีการทำงานร่วมกับคณะกรรมการยังไงบ้างครับ
คือทำงานยากไหมผมคิดว่า
ครับ
พอมาทำงานในคณะกรรมการสิทธิ์ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อกรรมการสรรหาแตกต่างจากปี 40 เนี่ย
อืม
กรรมการสิทธิ์นี้เป็นองค์กรกลุ่มนะครับเมื่อเป็นองค์กรกลุ่มพอเข้ามาเราก็ต้องยอมรับนะฮะ
ครับ
ว่าถึงแม้ที่มาจะมีความแตกต่างกันแต่ว่าแต่ละท่านก็มาตามความ กฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะเราจะปฏิเสธหรือไม่ยอมรับมันเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องสะท้อนให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้ไม่เกิดความหลากหลายแล้วก็เป็นตัวที่ไม่สามารถเชื่อมโยง
ครับ อืม
กับการทำงานของภาคประชาสังคมได้อย่างแท้จริงเมื่อเทียบกับรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามเสนอให้มีการแก้ไข
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแก้ไขรัฐธรรมนูญในฉบับใหม่ที่กำลังร่างอยู่ในขณะนี้หรือแม้กระทั่งแก้ไขในกฎหมายของคณะกรรมการสิทธิ์ก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าอำนาจในการแก้ไขกฎหมายมันไม่ได้อยู่ที่กรรมการสิทธิ์ครับ
ครับ อืมฮะ
นะอันนี้ก็เป็นข้อแรกที่อยากจะเรียนว่าปัญหาที่ ICC เสนอมาเป็นปัญหาที่กรรมการสิทธิ์ทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักดีและพยายามเสนอให้มีการแก้ไขแต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้เป็นผู้ที่กำหนดบทบาทในเรื่องของการแก้ไขตรงนั้น
อืม
นะครับมันขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญในปี 50 ที่ผ่านมาซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับนะฮะ
ครับ ครับแสดงว่าตอนนี้ ICC ให้เวลา 1 ปี ตอนนี้ตัวหมอนิรันดร์เองมั่นใจแค่ไหนครับว่าเราจะไม่ถูกปรับลดระดับครับ
มั่นใจแค่ไหนก็ต้องมาดูอีก2ข้อนะครับ
ครับ
2ข้อเนี่ยข้อแรกเป็นเรื่องข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการทำงานในปี53และในปี56ซึ่งในปี53และปี56เนี่ยเป็นปีที่อยู่ในช่วงกรรมการสิทธิมนุษยชนชุดที่ผมรับผิดชอบอยู่
ครับ
ก็อยากเรียนตามตรงว่าสิ่งที่ ICC เสนอมานั้นว่ามีการออกรายงานที่ช้าเนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าโดยแท้ที่จริงในการทำงานของทั้งปี53และ56มีความแตกต่างกันอย่างมากมาย
ครับ
ปี53เนี่ยเป็นปีที่เราเริ่มต้นเข้ามาทำงานในฐานะกรรมการสิทธิ์ก็ต้องยอมรับว่าความล่าช้าของการทำงานในการออกรายงานนะครับหรือกระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาภายในนะครับซึ่งผมก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแต่ในปี56เนี่ย
ครับ ครับครับ
ผมยืนยันว่ากระบวนการการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ตรวจสอบเวลาที่มีการชุมนุม
ครับ ฮะ
นะของภาคประชาชนก็ตามหรือการประสานงานหน่วยงานของรัฐเวลามีการเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งการที่ออกมานะฮะในเรื่องของตั้งคณะทำงานในการติดตามเรื่องราวความรุนแรงต่างๆนั้นเนี่ย เราก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ ICC คอมเมนต์ก็คือเรื่องการเขียนรายงาน ซึ่งขณะนี้การเขียนรายงานเราก็แจ้งไปทาง ICC ว่าเราก็กำลังเขียนอยู่แต่ว่าเรื่องการเขียนรายงานไม่ใช่เป็นเรื่องของการเขียนแถลงการณ์นะครับ
ครับก็อยู่ที่2 ข้อใหญ่ๆนี้นะฮะอาจารย์ครับ
การเขียนรายงานเนี่ย ครับ
คุณหมอครับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเราจะโดนปรับลดหรือว่าไม่โดนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ2ข้อใหญ่ที่ว่านะครับ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาถามนะฮะอาจารย์ต่อนะครับหลังจากที่คุณหมอนิรันดร์บอกแล้วโดยเฉพาะเรื่องของที่มาของกสม.ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยโดยเฉพาะคุณหมอนิรันดร์พูดถึง สัดส่วนที่เข้ามาของทางฝั่งของตุลาการ5ใน7คนเนี่ยทำไมการเข้ามาบทบาทของฝ่ายตุลาการที่มากขึ้นถึงทำให้ที่มาของกสม.ไม่ชัดเจนฮะ
อันนี้คงจะต้องไปดูข้อความ
ครับ
ของต้นต่อนะครับในปี
ครับ
2540 ที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับ ช่วงนั้นนะฮะที่ตั้งกรรมการสิทธิ์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ดังที่ทราบแล้วเนี่ยคณะกรรมการตรวจคัดเลือกเนี่ย มี 20 กว่าคน ซึ่งเปิดช่องให้ NGO ประชาสังคมเข้ามามากในการเสนอชื่อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแปรที่สำคัญมาก
ครับ
ที่ว่า แม้แต่ผู้ที่สมัครจะเป็นหรือที่ย่อมจะเป็นกรรมการเนี่ยจะต้องมาจาก ประชาชนอย่างยิ่ง
ก็มาจากตัวแทนหลากหลายภาคส่วน
ตัวแทนหลากหลายซึ่งช่วงนั้นมีมากนะฮะก่อนที่จะคัดเลือกมาเป็น
ครับ
11 คนตอนหลัง
ครับ
ในยุค 2540 อย่างไรก็ดีในช่วง 2550 มีการเปลี่ยนไป
ครับ
ก็เลยมีกรรมการคัดเลือกสรรหา 7 ท่าน ซึ่งส่วนมากจะมาจากตุลาการ อันนี้ก็คิดว่าโลกก็
ฮะ
ฝากเราไว้แล้วนะครับว่าแนวตั้งกรรมการคัดเลือกหรือสรรหาเนี่ยน่าจะเป็นแต่อย่างใดก็คือน่าจะมีประชาสังคมเข้ามาเยอะๆแล้วก็คงต้อง เคารพกับแต่ละฝ่ายนะฮะคือ
ครับ
แยกอำนาจหน่อย
ครับ
นะครับก็คือฝ่ายรัฐะไม่ต้องไปเกี่ยวข้องนัก
อ่าหมาย
นะฮะมีแล้วก็ฝ่ายตุลาการก็ เคารพนะแต่ก็ไม่น่าจะมีจำนวนมากเกินไป
ครับ
นะในส่วนที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นลู่ทางสู่อนาคต
คือหมายความว่าบทบาทของฝ่ายตุลาการที่มากเนี่ยหมายความว่าไม่ได้ตอบโจทย์การเป็นตัวแทนของภาคประชาชนอย่างแท้จริงเหรอฮะ
ในความหลากหลายที่เขาพูดถึงตามหลักเกณฑ์ปารีสเนี่ยนะครับไม่มากก็น้อยก็คือ1ต้องมีความหลากหลายที่มาจากประชาสังคม
ครับ ฮะ อืม
และ2ก็คือต้องมาจากหลายกลุ่มเช่นชนกลุ่มน้อยคนพิการอะไรเป็นต้นสตรีสำคัญมาก
ครับ
นะฮะในการที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็
อืม
ในสุดท้ายก็คือตัวกรรมการเองก็จะต้องหลากหลาย
ครับ
นะฮะมีสตรีให้เพียงพอมีผู้แทนที่ไม่ใช่เกี่ยวกับรัฐนัก
ครับ
นะฮะแต่ว่าต้องไปเกี่ยวข้องกับประชาชนในหลายมิติในหลายแวดวงให้มากครับ
คุณอังคณาฮะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีความหลากหลายไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เราบริหารจัดการเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่จะส่งต่อไปยังให้ ICC เห็นเนี่ยมันไม่ชัดเจนเพียงพออย่างนั้นเหรอฮะ
คือดิฉันย้อนไปที่รัฐธรรมนูญก่อนละกันนะคะคือในฐานะที่เป็นอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
50 แล้วก็ดิฉันเองเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะคะ
ครับ อืม
ก็ยอมรับว่าก็ได้แสดงความห่วงใยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกรรมการสรรหานะคะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยก็มีความเห็นว่า กรรมการสิทธิ์ในฐานะที่เป็นองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็น่าที่จะมีกระบวนการสรรหาเหมือนกับองค์กรอิสระอื่นนะคะเช่นปปงปปชอะไรเหล่านี้เป็นต้น
อืม อืม อ๋อครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ในมาตรา 206 207 นะคะก็มี 243 ในเรื่องของการสรรหานะคะ
ครับ
ได้มีการกำหนดคุณลักษณะ ของผู้ที่จะเข้ารับการคัดเลือกเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนข้อ 1 ก็คือ บุคคลนั้นจะต้องมีผลงานด้านสิทธิมนุษยชนเป็นที่ประจักษ์
อืม
นะคะซึ่งดิฉันเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะคะแล้วก็
ครับ
ถ้าหากว่าท่านกรรมการสรรหาเองเนี่ยได้มองเห็นตรงนี้แล้วก็ได้ทำการคัดเลือกเนี่ยก็ย่อมที่จะสามารถได้คนที่เข้ามาและทำงานได้นะคะ
ครับ
ทีนี้ ในการอย่างไรก็ดีมันผ่านมาแล้วนะคะ
อา
กรรมการชุดปัจจุบันเนี่ย7ท่านเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการ
อืม
นะคะการขาดซึ่งความหลากหลายเนี่ยก็อย่างที่เรียนแล้วว่ามันก็ทำให้ กรรมการสิทธิ์เองเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นปัญหาต่างๆได้รอบด้านนะคะ
ครับ
เข้าใจในเรื่องของสิทธิของ คนกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนพิการ ชนกลุ่มน้อยคนที่อยู่ชายขอบต่างๆอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องการคนที่มีความรู้ความชำนาญและเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะจึงสามารถที่จะ
อา ครับ ครับ ครับ
ช่วยเหลือประชาชนในการที่จะปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีซึ่งหากเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนขึ้นแล้ว
ครับ
นะคะกรรมการสิทธิ์เนี่ยจะต้องมีบทบาทอย่างมากนะคะในการที่จะป้องกัน ไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะในการที่จะทำให้เหยื่อเนี่ยเข้าถึงความจริงความยุติธรรม
อา
การสร้างหลักประกันว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดซ้ำเป็นต้นนะคะ
ครับ คือแสดงว่ามุมมองของคุณอังคณาเองในเรื่องของคุณสมบัติที่กำหนดไว้ว่าคนที่จะเข้ามาในกสบเนี่ยควรจะต้องมีความเหมาะสมเพียงพอตอนนี้ยังไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ส่วนใหญ่อย่างที่ดิฉันเรียนนะคะว่า7ท่านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้าราชการนะคะมีนายแพทย์2ท่านนะคะ
ครับ ครับ อืม
มี กรรมการสิทธิ์ท่านหนึ่งที่มาจากกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะซึ่งเมื่อก่อนเป็นกรมประชาสงเคราะห์อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นมันมีกลไกมีกติกาตามหลักการปารีสที่บอกไว้นะคะในเรื่องของการปกป้องการคุ้มครองการตรวจสอบ
ครับ อืม
นะคะรวมถึงรัฐธรรมนูญ50เนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือกรรมการสิทธิ์เนี่ยสามารถเป็นผู้เสียหายในการฟ้องร้องแทนประชาชน ในกรณีที่เกิดความเสียหายในกลุ่มในชุมชน
อืม ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
และดิฉันก็อยากที่จะเห็น มาตรานี้ยังคงไว้อำนาจหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์ยังคงไว้
อืม
เพราะบางทีเนี่ยในบางกรณีเนี่ยเหยื่อเนี่ยมีความหวาดกลัวนะคะ
ครับ
ไม่กล้าที่จะไปฟ้องร้องดำเนินคดีหากผู้ละเมิดสิทธินั้นเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือบุคคลอื่นซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้
ครับ
การให้อำนาจหน้าที่กับกรรมการสิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้เสียหายในการฟ้องร้องแทนเนี่ยถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้ามากนะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้นำมาตรานี้มาใช้ในการที่
ครับ
กรรมการสิทธิ์จะฟ้องร้องแทนค่ะ
คือ มีระเบียบปฏิบัติมีมาตรานี้อยู่แล้วสามารถนำมาใช้ได้แต่ยังไม่เห็นการหยิบยกนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างนั้นอย่างที่คุณอังคณาบอก
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เรียนแต่แรกแล้วว่าอย่างที่คุณหมอนิรันดร์เองท่านก็กังวลก็คือพรบกรรมการสิทธิ์เองก็ยังไม่ผ่านสภาเลยค่ะก็หลายปีแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยฉันก็เห็นว่านะคะสนช.เองหรือรัฐบาลเองเนี่ยก็น่าที่จะเห็นความสำคัญนะคะในการที่จะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นำพรบกรรมการสิทธิ์ขึ้นมาพิจารณาให้ความสำคัญในการพิจารณาเป็นลำดับต้นๆนะคะ
อืม ครับ
โดยที่ในการพิจารณาพรบกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็น่าจะมี การเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้เข้าไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
ในการให้ความเห็นนะคะในการที่จะปรับปรุงร่างของกรรมการสิทธิ์เนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะคะซึ่งฉันเชื่อว่าจะเป็นทางหนึ่งที่จะช่วย
ครับ
แก้ไขป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็เสริมการทำงานของคณะกรรมการสิทธิ์ได้นะคะ
ครับครับอาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปถึงข้อที่2คือเรื่องของการตอบรับเรื่องของสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไทยเนี่ยขออนุญาตมาที่เรื่องของหลักของปารีสหลักการปารีสนิดหนึ่งคือเราพูดคุยกันมาเนี่ยคือจริงๆแล้วตกลงแล้วหลักการปารีสหลักใหญ่ใจความที่เขากำหนดว่าเราต้องทำตามเขาเนี่ย ข้อใหญ่ๆที่สำคัญที่สุดมีอะไรในหลักการนี้บ้างครับ
จริงๆมี2ข้อใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งมีมิติย่อยๆมาแต่สรุปก็คือ 1 อิสรภาพในการทำงาน
ครับ
ซึ่งหมายความว่าอิสรภาพจากการควบคุมของฝ่ายบริหารเนื่องจากกรรมการสิทธิ์ทั่วโลกจะต้องเป็นฝ่ายตรวจสอบฝ่ายบริหาร
ครับ
แล้วก็2ก็คือความหลากหลายที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก pluralism
อืม
หมายความว่าตัวกรรมการเองเนี่ยต้องหลากหลายมีสตรีที่เป็นกรรมการมีผู้แทนหลายๆชน
ครับ ครับ
ชนกลุ่มน้อยคนพิการ
อืม
และอื่นๆนะฮะโดยไม่เลือกปฏิบัติแล้วก็ โดยปริยายด้วยก็คือการคัดเลือกหรือสรรหานี่ก็ต้องหลากหลายซึ่งอันนี้จะเกี่ยวกับประเทศไทยมากเพราะว่าคณะกรรมการสรรหาหรือคัดเลือกของเราเนี่ยค่อนข้างจะแคบลง
ครับ ครับ
ในยุคปี 2550 นะฮะซึ่ง
ฮะ
ในยุค 2540 ตอนต้นเนี่ยเป็นกรรมการที่กว้างกว่าครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับ3ข้อที่อยู่ระบุในรายงานของ ICC ก็คือเรื่องของความอิสระแล้วก็ที่มา เรื่องของความหลากหลายของกสมเองทีนี้ถ้ามาดูข้อ2เนี่ยมีการระบุเรื่องของที่ว่ากสมไม่สามารถตอบรับกับสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยได้อย่างทันท่วงทีหรือว่ามากเพียงพอประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามีข้อเท็จจริงมีความสำคัญที่เราต้องสนใจมากแค่ไหนครับ
อันนี้ก็ต้องดูข้อความนะครับเพราะกรรมการสิทธิ์ก็มีหน้าที่ภาระอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญที่ต้องเสนอรายงานต่อรัฐสภา
ครับ
นะครับและจริงๆก็ต้อง เชื่อมกับฝ่าย บริหารด้วยก็คือข้อเสนอทั้งหลาย
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีรายงาน จะเรียกว่าย่อยหรือเฉพาะในแต่ละสถานการณ์ซึ่งก็ต้องดูดีๆว่าที่เราพูดถึงรายงานในรายงานแบบไหน
ครับ
เพราะรายงานบางส่วนก็จะเป็นสิ่งที่ละเอียดละอ่อนมาก
อืม
ซึ่งขึ้นอยู่ความร่วมมือของหลายๆฝ่ายแล้วผมคิดว่าเราน่าจะมองว่าจริงๆเนี่ยเป็นภาระร่วมกันนะฮะ
ฮะ
ที่ต้องช่วยให้กรรมการสิทธิ์ทำงานได้เต็มที่ด้วยก็คือจะบอกว่ากรรมการสิทธิ์ล่าช้าอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่นั้นเพราะว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าอาจจะต้องขึ้นอยู่ความร่วมมือกับฝ่ายที่จะให้ข้อมูลเป็นต้น
ครับ ครับ อา
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าไม่มากรรมการสิทธิ์ก็จะมีปัญหาในการแสวงหาข้อมูลที่จะทำรายงานเป็นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะต้องเชื่อมโยงนะฮะกับความรับผิดชอบร่วมกันของฝ่ายรัฐ เพราะว่าที่เราตั้งกรรมการสิทธิ์ขึ้นมาในปี 1540 เนี่ยเป็นเจตนาร่วมกันนะฮะ
ครับ
ของฝ่ายรัฐที่ฟังเสียงประชาชน
อืม
ที่ให้มีกรรมการนี้ขึ้นมาเป็นกรรมการใหม่ของรัฐธรรมนูญของประเทศไทยแล้วก็ผมเองก็ยังนึกว่าจำเป็นต้องให้มีต่อนะฮะต้องให้คงอยู่แล้วก็สิ่งที่
ครับ ครับ
ICC เขาเสนอมาเนี่ยน่าจะมองให้เป็นจะเรียกว่าประตูหรือหน้าต่างของโอกาส
ครับ
ที่ทำงานให้ดีขึ้นก็คือปรับปรุงบางอย่างให้ดีขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นโอกาสที่ล้ม สถาบันกรรมการสิทธิ์ไม่ใช่
อืม
นะฮะไม่ได้แก้ปัญหาเลย
ครับ
ถ้าล้มเพราะว่ากรรมการสิทธิ์ที่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของรัฐใน100 กว่าประเทศปัจจุบันที่มีสถาบันคล้ายๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เป็นคานของดุลอำนาจ
อา
ก็คือเป็นที่พึ่งของประชาชนประชาชนเข้าถึงโดยเร็ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแล้วก็มีปากมีเสียงในเวทีภายในประเทศและเวทีโลกด้วยอันนี้คือแต้มทั้งหลายจะเรียกว่ามูลค่าเพิ่มของกรรมการสิทธิ์ครับ
อืม ครับ คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่ากลายเป็นว่าล้มเลิกกรรมการสิทธิ์ไปอย่างนี้จะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้นอย่างนั้นเหรอฮะ
ผมคิดว่าโลกคงฝากไว้แล้วนะครับว่าเขาให้โอกาสเราที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นและกระแสของโลกก็คือจริงๆเนี่ยเรียกร้องมากให้มีกรรมการสิทธิ์
ครับ
หรือจะเรียกว่าผู้ตรวจการที่คล้ายกับกรรมการสิทธิ์ในทุกประเทศ
อืม
ปัจจุบันนี้มี100 กว่าประเทศแล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเดินหน้าก้าวหน้ามากกว่าถอยหลังแล้วถ้ามีการยกเลิกกรรมการสิทธิ์นี่ก็จะมีประเด็นมากเลยนะครับที่จะเข้าไปสู่ในกระแสการตรวจสอบของโลก
คือถ้าสมมติไม่มีกรรมการสิทธิ์แต่ว่าเหลือแต่เพียงเป็นลักษณะของผู้ตรวจการอย่างนี้พอไหวไหมฮะอาจารย์
คือบางประเทศก็มีผู้ตรวจการ
ครับ
นะฮะแต่ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับ515 2540เนี่ย
ครับ
บริบทไม่เหมือนกัน
อืม
ผู้ตรวจการจะมีบริบทในการตรวจสอบในเรื่องกิจกรรมที่จะอาจจะเกี่ยวกับการละเมิดระหว่างรัฐกับ
อืม
ประชาชนโดยตรง
ครับ
นะครับ แต่กรรมการสิทธิ์นี่จะมีบทบาทกว้างกว่านั้น
อา
ให้การศึกษาแก่ประชาชนด้วย
ครับ
เชื่อมโยงกับฝ่ายอื่นด้วยไม่ใช่แต่รัฐเท่านั้น
ครับ
กับฝ่ายเอกชนก็เชื่อมโยงได้และที่สำคัญก็คือมีรายงานต่อรัฐสภา มีรายงานต่อโลก
ครับ
นะฮะเข้าถึงคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ
อืม
และล่าสุดเนี่ยก็คือตามรัฐธรรมนูญ2550เนี่ยฟ้องในศาลก็ได้
ครับ
นะครับโดยเฉพาะแทนเหยื่อและร่วมกับเหยื่อ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการริเริ่มนะฮะที่เริ่มมีไม่มากก็น้อยนะครับซึ่ง หลังปี 2550 นี่ก็เริ่มเชื่อมแล้วกับ
ครับ
ศาลเนี่ยนะครับในเรื่องการขอความเป็นธรรมผ่านกรรมการสิทธิ์ครับ
คือหมายความว่าถ้าเรามีอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นฟังดูก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่แล้วในส่วนของคณะกรรมการสิทธิ์มากกว่าที่จะมีแต่ผู้ตรวจการอย่างเดียวทีนี้ขอก็จะมาทางคุณอังคณานะฮะคุณอังคณาถ้าเกิดว่าเรามองเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะ
กรรมการสิทธิ์กับทางฝั่งของรัฐอย่างที่อาจารย์บอกมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง
ค่ะ
เราควรจะให้ทางฝั่งของรัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าดำเนินพร้อมกันเนี่ยจับมือพร้อมกันเดินไปในทิศทางไหนฮะ
คือกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็คือองค์กรอิสระนะคะซึ่งหมายความว่าต้องเป็นอิสระ
ครับ ครับ
ปราศจากการแทรกแซงนะคะแล้วบทบาทของกรรมการสิทธิ์เองเนี่ยก็เสมือนกันชนระหว่างรัฐกับประชาชน
อืม
นะคะเวลาที่ประชาชนมีปัญหา
ครับ
นะคะถูกละเมิดสิทธิ์อะไรแบบนี้
ครับ
กรรมการสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่แทนประชาชน
อืม
นะคะในการที่จะ มีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลซึ่งประชาชนธรรมดาทำไม่ได้
ครับ
แต่กรรมการสิทธิ์เนี่ยทำได้นะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยในรายงานของประเทศต่างๆที่ประเทศไทยเป็นภาคีในอนุสัญญาต่างๆเนี่ยกรรมการสิทธิ์ก็สามารถที่จะเสนอรายงานของกรรมการสิทธิ์เองต่ออนุสัญญาแต่ละฉบับนั้น
ครับ
นะคะและตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเองก็กำลังที่จะลงนามในพิธีสารเลือกรับว่าด้วยการต่อต้านการทรมานของสหประชาชาตินะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกรรมการสิทธิ์เองก็จะยิ่งมีบทบาทมากขึ้นในเรื่องของการตรวจเยี่ยมสถานที่ควบคุมตัวต่างๆนะคะซึ่งกรรมการสิทธิ์เนี่ยช่วยรัฐนะคะช่วยรัฐมากเลยในการที่จะตอบคำถามต่อนานาประเทศเวลาที่มีข้อข้องใจในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยความเป็นอิสระของกรรมการสิทธิ์นะคะ
ครับ
ศักยภาพของตัวคณะกรรมการสิทธิ์เอง
อืม
นะคะ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนี้ แต่เรายังมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเองก็อยากจะเข้าเป็นสมาชิกสภาสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติแต่ว่า
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ไม่ถูกคัดเลือก
อืม
ในขณะที่ประเทศอื่นอย่างบังคลาเทศซึ่งมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากกว่าเสียอีกกลับได้รับเลือกเข้าไปอะไรแบบนี้
ครับ
ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างในเรื่องของสถานการณ์ของประชาธิปไตยหรือสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย
ครับ
นะคะ
คือถ้าฟังดูก็เหมือนกับว่ากสมเองก็ถือว่าเป็นองค์กรที่เป็นเหมือนเป็นตัวแทนภาคประชาชนอย่างแท้จริงอยู่แล้วมีอำนาจบทบาทค่อนข้างเยอะที่จะคอยช่วยเหลือแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทางฝั่งของภาครัฐไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะครับว่าระหว่าง1ปีนี้จากนี้ไปนะครับเราจะสามารถปรับปรุงแก้ไขส่วนตรงไหนได้บ้างเพื่อไม่ให้ลดอันดับและสุดท้ายถ้าเราสมมุตินะฮะถ้าต้องถูกลดอันดับจริงเนี่ยผลกระทบมันจะร้ายแรงแค่ไหนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ